นา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็ได้ห่างหายจากการทำคลิป ก็ได้แต่ไปดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง แล้วก็ไปเฝ้าผู้ป่วยที่โรงพยาบาลก็เลยไม่ได้มีเวลาทำคลิปนะคะ วันนี้เราจะไปร่วมกิจกรรมที่สำนักงานเขต เพราะวันนี้เป็นวันที่คล้ายวันสถาปนาสำนักงานเขตพระโขนง 14 พฤศจิกา เป็นวัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านพระบาทยาตรามาดูน้ำท่วมที่คลองพระโขนง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่าทางสำนักงานเขต ทำอะไรบ้าง แต่รู้แต่ว่าช่วงเช้า มีไหว้ สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สำนักงานเขต มีถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ผู้ร่วมงานก็มีซุ้มอาหารทานกัน ทางสำนักงานเขตขอ ร้านน้ำสมุนไพรอย่างที่เคยเอาไปให้สมัยมีโควิดเมื่อปี 63 เขาก็รู้อยู่แล้วว่าทำอยู่ประจำนะคะ นี่ของกองเอาไว้ รอรถกรรมการอีกท่านหนึ่งมารับ เดี๋ยวเราไปชมงานกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาป่าแล้วก็ แกงแล้วก็มีกล้วยบดชี นะคะ ที่ทำซุ้มอาหารนี้ก็คือสำนักงานเขตขอมาก็มีไม่กี่ร้านเอาฝั่งนู้นเป็นส้มตำ เดี๋ยวเราไปดูร้านส้มตำกันไหมไปเดินทัวร์กันดีกว่าไป
ไม่
นี่ร้านผลไม้ที่ยังวางตรงนี้เป็นกระเช้าเลย
เด็กมันไม่ไหวอ่ะ
นี่ของสำนักงานเขตนะคะ ฝ่ายพัฒนาชุมชนก็มีผลไม้
แล้วขอโทษเด็กมันบอกว่าของแขกอ่ะ
น้องอันทำอะไรจ้าร้านนั้นน่ะ ลาบหมูกับข้าวต้มมัด ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่กับไก่ทอด ขอชมข้าวหมกไก่หน่อย
เดี๋ยวหลังได้ไปซื้ออยู่จออยู่ในโรง
เขาใช้หน้ากินไหนเขาใช้ปากกิน นี่ร้านส้มตำ นี่ร้านส้มตำของแท้
เอ้าเราไม่ได้ไปไหนเราก็ยืนอย่างเงี้ย
เตรียมพร้อมเลยนะหั่นเป็นชิ้นๆไปเลย เนี่ยเขาเตรียมพร้อมเลย
ผมลูกค้าเยอะอะค่ะต้องเตรียมพร้อม
นะ เตรียมตำก็ตำใส่ถาดก็ดีเนอะเร็วเนอะ
นี่ไงเดี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดชุมชนหมู่บ้านไทยอาคาร
ช้อนใหญ่เนี่ยไว้ตรงไหนดี
นี่ชุมชนทุ่งสาธิตขนมจีนน้ำยา พระสงฆ์จากวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร พระอารามหลวง นาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระโขนงนะคะ ผู้ช่วยศักดิ์ชัยศิริวัล แล้วก็คุณสมชายเอื้ออมรสุขนะคะ คุณกันเครือแก้วค่ะ ประจำที่ ด้านหน้าอาสนะนะคะ เพื่อประเคนภัตตาหารและเครื่องไทยธรรมตามลำดับค่ะ เชิญคุณพาด้วยค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ เชิญเจ้าหน้าที่เทศกิจยก เครื่องไทยธรรม
เรียกว่าขันโตกเนาะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเขตพระโขนงท่านผอ.สาธิตสุคนมณี ท่านผู้
ลงจากห้องประชุมที่ พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลนะคะ เดี๋ยวเรามาประจำร้านตามจุดของเรา เดี๋ยวไปร้านน้ำสมุนไพรกันดีกว่า ร้านอยู่ด้านโน้นนะคะ มี รองประธานชุมชนเข้าเฝ้าร้านให้ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวหลอดขายดี ไปร้านเราดีกว่า ไปร้านน้ำสมุนไพรเราดีกว่า ไป
เยี่ยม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 
เอาองุ่นมาเหรอ
ไม่ใช่ของเขตเอาผลไม้มา
ผลไม้หรือเปล่า เป็นเจ้าหน้าที่เยอะเลยเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษา ฝ่ายสิ่งแวดล้อม ฝ่ายสวนฝ่ายจัดสวนเจ้าหน้าที่เทศกิจ พอมีงานแบบนี้ก็มีความสุขนะคะ ทำอะไรมาก็มาดื่มกัน นี่ขนาดรับปากที่สำนักงานเขตนะว่าเอาน้ำสมุนไพรมา100 ขวดเอามา140อย่างแป๊บเดียว แต่จริงเวลาไปทำที่วัดอ่ะ500-600 แก้ว
เพิ่งจะหมดไม่ใช่หมดนาน
เหรอ หมดก็ดีใจ ถ้าไม่หมดแสดงว่าเขาไม่สนใจน้ำเรา ไปร่วมงานที่วันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานเขตพระโขนง122 ปีมาแล้วนะคะเก็บ หลังน้ำสมุนไพรกลับมาละมีแต่ทุกคนบอกว่าอร่อยมากแต่ทุกทีเวลาออกร้านน้ำก็500-600 แก้วนะคะแต่คราวนี้เป็นขวด เราเอาไปเยอะคือการขนย้ายก็ลำบากไม่เหมือนไปทำโรงทานที่วัดเราต้มน้ำที่วัดเลย5-6 หม้อหม้อเบอร์45แต่นี้เป็นที่สำนักงานเขตเราไปทำเป็นหม้อตักอะไรก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าคนเขาต้อง หยิบแล้วก็ยกเดินไปทานตามหน่วยงานของเขาเนาะ ก็เป็นขวด140 ขวดแล้วจิ๊บจ้อยอ่ะแป๊บเดียวหมด ก็ ทำเกลือจางรสชาติอ่อนๆก็ทำไม่เป็นแล้วค่ะก็ทำเข้มข้นแบบเนี้ยทานไปก่อนแล้วไปรักษาโรคไตเอาเนาะ ก็พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะท่านผู้ชม ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็การเป็นจิตอาสาก็มีหลายอย่างหลายแขนงหลายสาขาที่เราทำเราแต่งหมวกหลายใบ เดี๋ยวพบกันนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ